นี่คือกล้องติดรถยนต์ทรงกระจกที่บอกเลยว่าคุณจะใช้งานง่ายที่สุดใน3โลกแล้ว เพราะว่าเขาสามารถ touch screen ได้จ้า ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า ASTON Super Touch Pro ค่ะ ให้คุณสามารถใช้งานได้ง่ายสุดๆ เพราะนอกจากจะเป็นเมนูภาษาไทยแล้ว touch screen ไปเลยค่ะ นี่นี่ดูดูดูนี่จ้ะแค่จิ้มเข้าไปแบบนี้ก็สามารถกดเมนูต่างๆ ได้แล้วง่าย ๆ แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบกล้องหน้าหลังนะคะ คือสามารถเป็นกล้องหน้าแล้วก็ต่อกล้องหลังให้ด้วย รวมถึงนะคะ ตัวเลนส์เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้าย ตัวจอแสดงผลจะอยู่ทางด้านขวา เพราะฉะนั้นนะคะ คนขับขี่ก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆ ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่แน่นอนค่ะ และนอกจากนี้แล้วความชัดของกล้อง Full HD นะจ๊ะ มาดูเลยค่ะนี่นี่นี่ชัดขนาดไหน เห็นไหมเห็นคำว่ากล้องติดรถไหมเห็นชัดตั้งแต่ตัวหน้ายันตัวสุดท้ายเลย เพราะฉะนั้นเวลาเป็นเลขทะเบียนก็เก็บเรียบตั้งแต่ตัวหน้ายันตัวหลังเหมือนกันค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวจอค่ะ เป็นขนาดใหญ่กำลังดีเลยแค่ 4 นิ้วเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าคนขับก็ดูกระจกได้ หรือว่าจะดูจอก็ดูได้ชัดเจน เช่นเดียวกันเลยค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆนะคะ ให้คุณสามารถใช้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยจ้ะเปิบเข้าไปเลย เห็นไหมมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น G sensor parking mode หรือว่าจะเป็น motion นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าให้คุณเนี่ยสามารถเก็บภาพเก็บไฟล์ได้ต่างๆนะคะ ง่ายดายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกิดอุบัติเหตุแบบชนกระทันหัน เป็นแรงกระเทือนแบบเนี้ยภาพก็จะล็อกให้คุณเลย จอดรถอยู่ภาพก็บันทึก หรือว่าจะเป็นการขับรถต่างๆนะคะ เขาก็บันทึกให้ และที่สำคัญเป็นการวนซ้ำอัตโนมัตินะจ๊ะ คุณไม่ต้องถอดเมมมาเปลี่ยนลบเมมออนไม่ต้องจัดสบายสะดวกสุดๆเลย และนอกจากนี้แล้วนะคะนี่ น้ำหนักมือเดียวแบบนี้ได้เลย เบามาก 215 กรัมเท่านั้นเอง และความหนานี้ค่ะ 8 มิลเท่านั้นเอง
มิล
คุณไปดูข้อมูลได้เลยค่ะ น้ำหนักก็เบากว่า ความหนาก็บางกว่าท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครอบทับกระจกเดิมเนี่ย มันจะไม่ทำร้ายกระจกเดิมของคุณแน่นอนนะคะ มั่นใจปลอดภัยหายห่วงได้เลยค่ะ และตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังด้วย นี่เลยค่ะ กล้องหลังแบบนี้นะจ๊ะ คุณดูวัสดุคุณภาพนะคะ กันน้ำอย่างดี ติดในรถก็ได้ ติดนอกรถก็ได้ และมาพร้อมกับ LED ถึง 4 ดวง เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพแบบกลางวันหรือกลางคืนแสงน้อยก็ชัดเจนไม่แพ้กล้องหน้า เดี๋ยวต่อให้ดูเลยค่ะ นี่ วิธีใช้งานง่าย ๆ เลยค่ะ หยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยจ้า นี่ วางให้ดูก่อนจะได้กดง่ายๆ คุณเห็นไหมคะ มันจะมีโหมดสลับกล้องตรงนี้ ข้อสำคัญของเขาที่เขาพิเศษเลยคือนี่เขาสามารถเลือกได้เห็นปะเป็นซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้ เอาแต่กล้องหลังแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาแต่กล้องหน้าทั้งที่คุณต่อกล้องหลังแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นกล้องหน้าใหญ่กล้องหลังเล็กแบบนี้ได้หมดเลย สุดยอดมาก ตัวนี้ดีบอกเลยว่าตัวนี้ดี และบอกเลยนะคะว่าเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นที่ไข่มุกจะแถมให้เลยกับเมม 32 กิกตัวนี้ค่ะ ปกติเมมตัวเนี้ยก็แบบ 500 กว่าบาทแล้วนะ แต่คลิปนี้จะแถมให้ไปเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องตัวติดกระจกตัวนี้ หรือว่าจะเป็นกล้องหลังตัวนี้ หรือว่าจะเป็นเมมนี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลย ปกติแล้วราคา 2,990 บาท โอ้ my god มันแพงมาก มันแพงไป ไม่ขายค่ะ
ไม่ขาย
เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นไข่มุกจะให้ในราคาพิเศษทั้งหมดนี้เพียงแค่ 1,390 บาท และบอกเลยนะคะว่าราคานี้รับประกัน 1 ปีด้วยจ้า ถ้าสนใจพิมพ์มาเลยค่ะ 1390 พิมพ์มาเลยนะคะ 1390 ค่ะ เดี๋ยวระบบของเรานะคะ จะดูดพิมพ์ที่ช่องแชทกับแอดมินโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องรอแอดมินตอบนะจ๊ะ พิมพ์ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรส่งมาได้เลย เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะ 1390 และรับประกันอีก 1 ปีเต็ม พิมพ์มาเลย
เลย